คือที่เรามองถึงปรากฏการณ์ตรงนี้คุณศักดิ์ชัยแล้วถามว่า
อ่า
สิ่งที่ผมมองนะ
ครับ
บรรดากองเชียร์ต่าง ทั้งสองฝ่ายถอยออกไป
ครับ อืม
ถอยออกจากความขัดแย้ง นะครับถอยออกจากความขัดแย้ง
ครับ อือฮึ
แล้วก็มอง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็เสนอความคิดเห็นหรือการมีส่วนร่วม แบบสันติ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้เกิดแบบนั้นไง
ครับ
กลับกลายเป็นว่ากองเชียร์แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็
เออ
เอาก้อนหินปาใส่กันเข้าไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะฮะซึ่งตรงนี้เองนี่แหละผมถามว่า
อ่าฮะ
มันไม่ได้มีผลดีอะไรกับประเทศแล้วก็ตัวพวกเราหรอก
ครับ เออตรงนี้เนี่ยในในทัศนะของของคุณสุปันซึ่งซึ่งเคยคลุกคลีอยู่กับเรื่องเรื่องการจัดการชุมนุมเนี่ยนะครับ
ใน
ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะมีใครที่เข้ามาเป็นกรรมการกลางได้บ้างในการที่จะ ลดความรุนแรงลงลดความกราดเกรี้ยวระหว่างสองขั้วความคิดที่ตอนนี้มันน่าน่าเป็นห่วงเหลือเกินนะฮะ
ผมว่ายากนะ
เออฮะ
ผมผมพยายามย้อนกลับไปดูเมื่อตอนการชุมนุมของกปปส
ครับ
ก็มีหลายฝ่ายพยายามจะทำพื้นที่นี้
อืม
นะครับจะจะทำเวทีตามพื้นที่ถึงขนาดเคยเอา แกนนำนปช
ครับ
ใช่ไหมฮะจำได้ไหมฮะกับในส่วน
อ่า อ่า
กปปสมาคุยกันแล้วถ่ายทอด
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้นี่เอากลุ่มแกนนำมาก็มันก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้
อืมอืม
เพราะมันก็เหมือนกันเชิงกันอยู่
อ่า ครับ
ท่าทีกันอยู่มาดูกลไกขององค์กรธุรกิจ
เออ อืม
ที่ออกมาทำเวทีในการที่จะเสนอ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าลงเนี่ย
ครับ
มันก็มันก็ลำบาก แต่ผมคิดว่า
เออ
ตัวตัวสร้างเงื่อนไข เพื่อเพื่อไปสู่การต่อรองเพื่อนำไปสู่การการพูดคุยเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันมัน
ครับ
ต่างต่างคนก็ต่างคุมเชิงกันอยู่ นั่นหมายถึงฝ่ายความมั่นคงนะกับฝ่ายผู้ชุมนุม
อืม ครับ ครับ
คือถ้ามองแบบกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือต้องเล้าสถานการณ์ให้ถึงที่สุด
อืม อืม
นะครับแล้วแล้วก็นำไปสู่การเจรจา
ครับ
อันนี้ผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่อันนี้ผมมองจากจากการนะซึ่งผมก็บอกว่าการออกแบบการชุมนุมครั้งนี้คนที่ออกแบบการชุมนุมนี้เก่งมาก
เออ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุมกลไกการจัดการได้ชนิดที่ว่า
อืม
เขาเรียกอะไรล่ะเหมือนกับ
เออเขาก็สามารถที่จะสกัดปัจจัยแทรกซ้อนที่ไม่ให้เข้าไปป่วนและไปไปบิดเบือนเอ่อสาระของการชุมนุมแล้วนะอ่าฮะตรงนี้ตรงนี้เขาเขา
ใช่ ผม อ่า ครับคือ
รัดกุมมากขึ้นอ่าฮะ
ฮะ ผมจะบอกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็จะกลายไว้เดี๋ยวไปใช้คำให้ถูกหูอีก
ครับ
เอา <laughs> เป็นว่าเขาคุมสภาพอยู่เอาแบบใช้คำว่าเอาอยู่แล้วกัน
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ
นอกจากจะจะเอาอยู่แล้วก็ยังตีกันแล้วก็เรียกร้อง
ครับ เออ
ส่วนงานอื่นๆอยู่ในทีด้วย
อ่าฮะ ครับ
บางทีก็โดดเดี่ยว
อืม
โดดเดี่ยว ฝ่ายอื่นออกไปจาก จากความขัดแย้งนี้เลยนะ
อืม ครับเออ อ่าฮะ
เนี่ยฮะ มันมันก็จะเห็นจังหวะก้าวแบบนี้อยู่
ครับ
แต่คิดว่ามัน มันต้องมีเวทีที่ที่จะพูดคุยหรือชุดความคิดอ่ะผมคิดว่าตอนนี้ผมฟังฟังดูหลายๆฝ่ายก็พยายามหาพื้นที่ลงแต่
อืม ครับ อืม
มันบางคนก็บอกว่าเอ้ย ตอนนี้มันเลยจากเรื่องของการที่จะล้ม อำนาจรัฐ ก็คือรัฐบาลแล้ว
อืม ครับ
มันไปอยู่ที่ข้อเรียกร้องท้ายๆอ่ะซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม อ่าฮะ
มันอาจจะเป็นข้อเรียกร้องที่นำไปสู่การต่อรองก็ได้
อืมอืม
การกดดัน การกดดัน
ครับ
ในในส่วนของของของรัฐก็ได้
อืม ครับ อืม
แต่แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจก็คือว่าการหยิบยกประเด็น นะครับที่ พูดถึงเรื่องของการจัดความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับสังคมไทยเนี่ย
ครับ
ถ้ามองกันจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ
อ่า คืออันนี้อ่ะ
มันเป็นเรื่องที่
คือผมผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่อาจารย์สอศิวรักษ์ก็ออกมาให้
กับ
ให้ความคิดเห็นในในประเด็นนี้ด้วยนะครับ อย่างแถลงการสิบข้อที่
อ่า อ่า
ที่กลุ่มปลดแอกเขาสะท้อนออกมา แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเนี่ย
ครับ
อาจารย์สอเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสแล้วก็อยู่กับการเมืองมายาวนานเนี่ย ท่านก็บอกว่าไม่เห็นมันมีอะไรที่ที่น่าประหลาดใจเลย ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ย มันถูกซุบซิบกันมานานแล้ว แล้วเด็กๆเนี่ยเขามีความกล้าที่จะเอาเรื่องที่ผู้ใหญ่ซุบซิบกันมาชั่วนาตาปีเนี่ยมาพูดในที่เปิดเผยอย่างมีเหตุมีผล
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งจะนำไปสู่การการยกระดับการเปลี่ยนแปลงในในบริบทใหม่ของประเทศไทย
คือ
อ่าฮะ
ครับ ก็คือต้องบอกว่า
ครับ
มันที่ผมบอกมันไม่ใช่เรื่องใหม่เนี่ยนะครับมันก็ อย่างที่คุณศักดิ์ชัยบอกมันก็มีการซิบกันอยู่ตามมุมมืดมุมตึก
ครับ
ต่างๆไม่สามารถที่จะคุยกันอย่างเปิดเผยได้ซึ่งอันนี้ผมก็ผมก็มองว่าเอ๊ะมันมันก็เป็นอะไรที่ที่มันถูกกดทับอยู่
เออ ครับ ครับ
แต่ประเด็นสำคัญเนี่ย ที่ผมบอกไม่มีอะไรใหม่ในเวทีการชุมนุมของกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐบาลทุกครั้งเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีการนำบางคน ก็จะพูดเรื่องเหล่านี้
ครับ
นะด้วยด้วยท่าทีหรือวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่แตกต่างกันไป ถ้าเราย้อนกลับไปเวที
อืม
นะครับการชุมนุมของคนที่เห็นต่างจากรัฐบาล หรือเห็นต่างจากกปปสที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไปดูเวทีย่อยเวทีต่างจังหวัดหรือแม้แต่เวทีใหญ่เนี่ยก็จะพูดเรื่องนี้ตลอด
ครับ
นะ มันแต่ว่าโดย ผมขออนุญาตใช้คำว่าวุฒิภาวะในการนำเสนอหรือวุฒิภาวะทางอารมณ์
อืม
มันด้วยความที่มันมันไม่สามารถจะเสนออะไรที่นำไปสู่ความขบคิดได้เนี่ยก็คือมันเลยถูกตีโต้ว่าเฮ้ยนำไปสู่เรื่องของจ้วงจาบ
ครับ อืม
เรื่องของการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ครั้งเนี้ย
ครับ
มันมีการนำเสนอต่อสาธารณะ
อืม
ที่ออกเป็นแถลงการด้วยภาษาและคำพูดที่ผมบอกเลยว่าเขาเขาออกแบบมาดีอ่ะ
อืมครับ
นะด้วยด้วย หลีกเลี่ยง
อืม
ต่อการหมิ่นเหม่ที่จะไปกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
แต่ คนที่เห็นต่าง
ครับ
ก็บอกนี่คือการลดสถานะการไปจากช่วงสถาบันโดยยังไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่ที่เขาเสนอนั่นคืออะไร
อ่าฮะ
ซึ่งโดยหลักการอย่างคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมแล้ว
ครับ
นั่นนะ แกนนำที่ขึ้นพูดบนเวทีเนี่ย โดยหลักการทำงานของสื่อการรายงานข่าวจริงแล้วเนี่ย
อืม อืม
ภาษา หรือคำที่ใช้ในการปลุกเร้าหรือที่ภาษาวิชาการทางสื่อเขาเรียก hate speech เนี่ย
ครับ
หรือการกล่าวหาผู้อื่นโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยเขาจะไม่นำเสนอนะ
ครับ
อันนี้ต้องต้องต้องบอกทั้งสองฝ่ายก่อนเลย
อ่า
เขาจะไม่นำเสนอนะเพราะเขาถือว่ามันนำไปสู่การยั่วยุและนำไปสู่ความขัดแย้ง
ครับ ครับ
แม้ว่าสื่อจะบอกว่าผมมีหน้าที่สะท้อนความ ข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องคำนึงถึงด้วย
ครับ
ว่าสิ่งที่คุณเสนอไปนั้นนำไปสู่อะไร
ใช่สื่อเนี่ยต้อง
คุณสังใจท่านผู้ชม
ต้องไม่ไปเติมเชื้อไฟเข้าไป นะครับคือต้องต้องช่วยกันที่จะเอ่อลาไฟไม่ใช่ไปโหมไฟนะครับนี่คือผมว่าบทบาทความรับผิดชอบสื่อต่อต่อสังคมต่อประเทศชาติในในสถานการณ์ที่ที่มันแหลมคมอย่างอย่างที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้สื่อต้องรายงานข่าวด้วยความระมัดระวังอย่างอย่างสูงยิ่ง
ฮะ ครับ นะ ครับ ครับ นะ ครับ
นะครับอ่าฮะ
ก็ ถ้าจะดูจากล่าสุดเนี่ย กรณีนปชชุมนุม พันธมิตรชุมนุมมากปสกปปสชุมนุมเนี่ย
ครับ
อันไหนแกนนำที่พูดอะไรมันไร้หลักไร้เกณฑ์หยาบคายด่าตะโกนโวกเวกเนี่ย
อืม
นะครับ เราจะไม่นำเสนอเลยนะ หรือแม้แต่วันไหนแกนนำเนี่ยซึ่งบอกว่านี่คือแหล่งข่าวเป็นตัวที่ว่าจะจะอะไรเนี่ย
ครับ
ขึ้นพูดบนเวทีเนี่ยเรายังต้องดูก่อนเลยว่า อันไหนเสนอได้ไหนเสนอไม่ได้
ครับ
ถ้าบนเวทีคุณพูดเสนอไม่ได้เนี่ยเราจะมาเจาะสัมภาษณ์ข้างล่าง
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เอาละตอนนี้โซเชียลมาก็บอกว่าไลฟ์สดจะไลฟ์สดยังไงอันนี้ถ้าถ้าในสถานการณ์แบบนี้ มีการไลฟ์สดเกิดขึ้นคุณก็ต้องรับผิดชอบทางกฎหมาย
ใช่ใช่ อ่าฮะ
นะ แล้วกองบกข้างในก็ควรจะควรจะเข้าใจสถานการณ์ด้วย
ครับ
ว่าในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันมันกดดันกว่าคนทำงานสื่อ
อืม ครับ
นะแล้วก็ไปไลฟ์สดมาเนี่ยก็คือว่าคุณก็ถ้าสมมติว่ามีการพูดจาปราศัยอะไรที่มันเข้าข่ายผิดตามกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็ต้องรับผิดชอบไป
ก็ต้องรับผิดชอบด้วยก็คือว่าถือว่าเขาเรียกว่า เผยแพร่ไง
คุณผลิตซ้ำและเผยแพร่อ่าฮะ
ผลิตซ้ำเผยแพร่จำเลยที่สองแต่โดยส่วนตัวนะ
ครับ อือฮึ
ผมคิดว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อันนี้รับผิดชอบ
ครับ
โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันต้องมีการปรับแก้
อือฮึ
ปรับแก้เพื่อให้รู้สึกว่ามันไม่เป็นข้ออ้างโจมตีกันทางการเมืองของทุกฝ่าย
ครับอือฮึ
ที่ผ่านมานี่เวลานั่นอะไรก็มาก็คุณกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองล็อกก่อน
อืมอืม
แล้วกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยก็คือว่า
ครับ
กล่าวหาก่อนล็อกก่อนแล้วคุณมาแก้ต่างเอา
ครับอืม
เนี่ยผมคิดว่าอย่างกรณีที่หลายคนออกมาพูดแม้แต่ตัวนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูด
อ่าฮะ ครับ
บอกว่าในหลวงรัชกาลปัจจุบันเนี่ยพระองค์ท่านไม่ประสงค์
อือฮึ
ที่จะใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไปดำเนินการกระทำผิด
ครับ
เอาผิดกับใคร
อ่าฮะ
เพราะว่ากลไกตัวนี้ผมคิดว่ากลไกทางทางรัฐสภาเนี่ยก็ลองไปดูว่าจะปรับแก้กันยังไงมันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะ
อืม
บรรเทาความเห็นต่าง และการเผชิญหน้ากันได้ผมผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ อืม ครับ
คือ มันมันมีอะไร
คืออันนี้
เหมือนผมขอจะจะประเด็นเนี้ยผมขอทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่า
ครับ อืม
ก่อนที่คุณศักดิ์ชัยจะมีอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ย
ครับ
ในส่วนของฝ่ายความมั่นคงเองเนี่ยนะครับแล้วก็กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ครับ
ต้องแยกให้ออกเหมือนที่เราพูดมาครั้งที่แล้วว่า
อ่าฮะ
การเคลื่อนไหว นะครับเพื่อเสนอข้อเรียกร้องทางการเมือง กับ ข้อเสนอในการ การปรับความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับสังคมไทยต้องแยกกันให้ออก
อือฮึ ครับ อืม
อย่าหยิบไปปนกัน
ครับ
ถ้าปนกันแล้วมันจะแก้ไม่ถูกจุดแล้วมันก็จะเป็นอะไรแบบอึมครึมอึมครึมและนำไปสู่การเผชิญหน้า
อืม ครับ
นะ